สวัสดีครับทุกคนผมจะมานี่ครับตัดแต่งแขนงเมล่อน แต่งลูกเมล่อนแล้วก็จะโยงครับ เพื่อไม่ให้มันชะงักนะครับให้ลูกใหญ่ ก็อันดับแรกเราก็จะมาตัดนี่ครับ ตัดยอด <laughs> ตัดดอกที่มัน เราไม่เอาออกนะครับ ใกล้ๆข้อนี่ครับมันเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ลักษณะนี้นะ นี่ที่อยู่ใกล้ๆ นี่ครับ เอาออกนะครับเพราะลูกนี้เราจะเอาลูกนี้ไว้ครับ แล้วเราก็จะรีบนี่ครับนับมาเราก็จะตัดนี้ออกเลยครับ เห็นไหมฮะ ในลูกนี้ครับจะตัดออกเพื่อไม่ให้เขาแย่งอาหาร เสร็จแล้วนะครับลูกมันเริ่มใหญ่ทุกคนเราก็ต้องโยงครับผม โยงแบบง่ายๆแบบปลูกกินเองครับผม นี่ครับ ปึ๊บนะ แล้วก็มัด ใช้เชือกฟางครับ ใช้วัสดุที่เรามีครับผม ปลูกในถะขวดฮะ เราก็จะโยงท่านี้ นี่ฮะ เราก็โยงไปประมาณนี้ครับผม เนี่ย เราก็โยงไว้ประมาณนี้เพื่อให้เชือกได้ดึง ขั้วดึงก้านไว้เพื่อเกิดถ้าเราไม่ดึงไว้ครับมันก็จะหักน้ำหนักเพิ่มมันก็จะหักงอลงไปครับมันก็จะใหญ่ช้าเทคนิคทำให้เมล่อนลูกใหญ่อีกแบบหนึ่งครับผมเพื่อไม่ให้ น้ำเลี้ยงมันมาจากเข้ามาจาก ลำต้นเข้ามาสู่กิ่งแขนงเข้ามาสู่ขั้วได้ไวครับผมนี่ฮะ ก็ชอบคลิปนี้เลยก็ไลค์แชร์ด้วยนะครับ ปลูกเมล่อนกินเองง่ายๆครับเมล่อน ตัวโค้งครับผม